สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าแบบ everyday look ค่ะ เพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกกันเลยค่ะ อื่นนะคะเราก็ลง primer ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ บี บี ของ Merrezca เบอร์ ศูนย์สอง สำหรับผิวสองสีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลงคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดริ้วรอยและขอบตาดำได้เลยค่ะ ใครมีปัญหารอยสิวหรือขอบตาดำนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะก็ใช้ลิปสติกที่เป็นแบบจิ้มจุ่มมาลงที่แก้ม แล้วก็ blend ให้ทั่วแก้มไปเลยค่ะ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีเลือดฝาดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะลงอายแชโดว์ค่ะ สีส้มค่ะ ให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ที่ต้องลงอายแชโดว์ก่อนลงแป้งพับ เพราะว่ามันจะได้ติดทน อยู่ทนนานทั้งวัน เพราะเราจะออกไปข้างนอกค่ะ แล้วอย่าลืมปัดลงมาที่ใต้ขอบตานิดนึงด้วยนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ จากนั้นก็แตะอายแชโดว์สีที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะคะ เพื่อมาคัดเบ้าค่ะ เซตทุกอย่างด้วยแป้งพับได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะใช้อายแชโดว์ที่มันมีวิ้งวิ้งมีวิบวับวิบวับนะคะ ลงที่เปลือกตา เอ่อ ลงบริเวณกลางเปลือกตาแล้วก็หัวตานะคะ แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีทองนะคะ ลงไปที่กลางเปลือกตาเพิ่มความวิบวับให้กับดวงตาค่ะ ดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดมาสคาร่าได้เลยจ้า ที่เขียนคิ้ววันนี้นะคะ ใช้บราวอิทของน้องฉัตรค่ะ แบบเจลค่ะ ติดทนกันน้ำกันเหงื่อดีมากเลยค่ะตัวนี้ ต่อไปก็ปัดขนคิ้วค่ะ แต่ใช้มัสคาร่าของ Maybelline ที่ปัดตานะคะ ใกล้จะหมดแล้วเอามาปัดคิ้วค่ะ มันจะทำให้มีพลังในคิ้วตั้งค่ะ ต่อไปมาสร้างจมูกกันค่ะ ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นค่ะ มางัดดั้ง ทำให้จมูกดูโด่งแล้วก็ดูทะลุดูพุ่งจอไปเลยค่ะ ต่อไปก็มาลบกรามค่ะ โดยการ contour หน้าทำให้หน้าเรียวค่ะ ทาลิปสติกได้เลยค่ะ วันนี้ทาลิปสติกสีส้มนะคะ แต่ออกมาเป็นสีแดงยังไงก็ไม่รู้ ปัดแก้มสีส้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งพับอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่ได้ลงรองพื้นหนาค่ะ ก็เลยลงแป้งพับเยอะหน่อย แล้วค่ะ ก็จะได้ลุคโทนส้มนะคะ เบาๆ สามารถแต่งตาม แต่งตามแล้วก็แต่งได้ในทุกๆวันเลยค่ะ สีส้มบ่มแดดจ้า